อากาศกับโบฮอนลาย พอดีเมื่อนี้นะี่เยอะาอนเยอะทุงตอนเกียิงเลียร้งะบเขายนบนบตั้งมะเตกยิ่งไกลเก้ยเวลาทุกบนจยิ

เห็นด <Man. S 1> hey, ็กน้อยรุ่นเดียวแมนกระสบความสำเร็จครับสุดยอดแล้วเดี๋แซมหลายมองหลายบนลไอ้กัจเจ้าได้พบเห็นหลายๆทีมเลยสั่งประสบการณ์ หลังจะขึ้นมาเทียบสันน้นในอาเซียนเหรอโดยค่อยๆพัฒนาต้องได้พัฒนาแต่ในน้อยไปลเลยยุ่งยุกสมัยมังกับเตียนไปเนาะแม่ละส่วนมันซาดใดกับซาดนั่นเนี่ยดยวแล้วแข่งทีเดียว ทีมสีฟ้าเพื่อนอายุในน้อยเจ็ดปี <laughs> มแมนแต่ว่าเพื่อนแบกอายุปีหนึงมาลินรุ่น8ปดปีเพื่โอนได้เปรียบด้วยแมนปีน,าน่า <laughs> ได้เปรียบได้ประสบการณ์ก่อน มองการไกลเขามองมองแล้วว่าสู้มาได้กันเอามมกประสบการณ์เล็กน้อยโอ้เบอร์เจ็ดแปงออกเกี่ยบไปเอาไหม

ขอียู่แมนเจ้าคอยว่าชิเปเขียวโอ้โดยมีโอกาสมาไม่อายติดต่อหา๋ยวฝากเบืร์ให้ไ้ มางั้งนนี่เปลี่ยนเป็นจังไรดีขึ้นมาแนบ่ะอ่าก็ดีขึ้นมาหน่อยน,ยอน,อยนึงเจ้าเด๋<ม>กระแสข้าวแมน,น,นโดยทั้งน้ำมันกันก็แถวกันแมนแหละเศรษฐกิจโลกน้อยนะแฟนแฟ็แนเป็นไข่กันเป็นคนบริกรรมใจโอ้โดเด๋วมีลูกน้อยมั้ยจ้า น้ำกันนีแ่แหละที่กรุงเทพนี่แหละใช่ที่นี่เที่ยวไปต่อวีซ่ายุติขนาดีอ๋อด้อร่แร่ต้องบอกวันนี้หนีนะครับโอ้โอ้อ้โอ้ื้วแล้วหนีใช่ครับใช่ครับอล่มซื้อบอลครับ

ông được bàn, bàn, bàn. Điều, Điều, thôi, đ đ một đấy, không được hai đứa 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 hai đứa

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ถ้าเราอยู่คุมเส้นเป็นจังหวัดเดียวเรามยุ่งลกครปล่อยเลยเ้าได้สองวันเนียครับน้ำก้อนลหนึ่งจุน

อน่พี่หนาเลรุนารั่นแล้วน้ำสองส่วนได้ประสบการณ์งานดีมากเอาไปไม่เป็นไรลูก่อไปเอาอ๋อ

อินไปยิงเข้านะเบลจากลูกแล้วไอ้มัดเดี๋ยวเขาไอ้มัดเดี๋ยวเขาตัวลูกให้สัญญากินงามตัวนี้เขาตัวลูมให้ไอ้มัดขินกองหน้าเลยมัดมดแต่บอลมันกับเจ้าลูก อาดิไปวองมาเกับเจ้าลูกนะนะโอ้เบิดเจ็ดนี่อิ่มนมไว้นะมันเตะเข่าขลูกหนึ่งแล้ว <c oughs> ปิดไข่สนาเจ้าอะไรนั <c> ่ <oughs> <c oughs> đi đi tiếng đi tiếng nào, đi đi đi, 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 đi đi đi

เชื่อ๋ยวกินงามอีก2มือแล้วกวลังชีเริ่มตั้งสองบ <t> ุลละะงแลน,นลอบัาน ร้านเยยบผ้าบอลเลนครอบเยยบผ้าเลยรบร้านเยยบผ้าเสื้อร้านเยยบผากระาษร้านร้านเย็บผ้าแย่มาแล้วแย่เสี h แมนแมนนะครับนะครับมือสองไปกอดซีหนึ่งแล้ว

đây là cái <laughs> này là cái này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 

อ่าซาเลยอ่าฮาาฮอาปุ่นล็อกไงล่ะฮัา่มาน,มนยิงกันเ้วปุ่นล็อกเลยาฮ่สิบสองนาทีเติบเล่นหาบานเล่นห้าบ้าน

จานดานด้านด้าน้านเปนตัวมัดมดยิงเข้าไปยิงเข้าไอ้มัด

เีวมาดเียวียสัมมาสัมภารไยสัมภารไยเีวเจด้เตะเข่าจากลูกมาหนึ้าบอเจานะเตะเข่าจากลูกมานงสองบอใหส่งแฮงส่งใจเสียได้ไหมเอาเตะหอบแลูก ้ม oh! so ัดมัดมัดมานีสัมผัสเอ็นเดตีเข้าลูกแรกนี่เอ็นเดความรู้สึกดีใจดีใจเื่อคือบอลแรนด์ครับไปต้องด่าวนล็อกได้หรอวะ

哇！哈哈

โอ้อีกแล้วสวมสวมแต่ผู้ิงงเฮยขอโทษเพื่อนนุูกขอโทษเน่ได้ได้ผู้เยอะเลย เจ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วยังหาหนึ่งเจ้าเิววิววิวนั่งนี่ไหมสามห้าตัวก็ยีสัมภาษณ์ดีนะ

อ้าวเขาหอบแปดเลยเจอกันเวลาหนึ่งโมงสิบสานาฬิกาเมาสิบสามนาฬิกา <c oughs> <c oughs> แ,แล้วหกหนึ <c oughs> ่ง